เมื่อสาวสยิวหน้าจอเว็บแคมถูกแฮกเกอร์คาหืนเจาะระบบขโมยที่อยู่และตามไปเจาะถึงบ้านจนถึงแก่ชีวิตปริศนาว่าใครฆ่าเธอกลายเป็นปมในหนังเรื่องนี้ใครกำลังหาเสื้อสเวตเตอร์สวยๆร้านนี้เลย สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่าใครฆ่าหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทางแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่รอช้าเรามาเปิดเรื่องกันที่บุรุษปริศนาผู้ที่มีความไวด้านใช้มือและเขาก็ใช้มือจับแป้นพิมพ์เพื่อสอดส่องสาวผู้เร่าร้อนที่กำลังรับบทนายหญิงในเว็บการแสดงของผู้ใหญ่ในบทบาทของเดซิเร่เมื่อการแสดงได้จบลงเธอก็ได้ปิดกล้องกลับมาสู่โลกแห่งความจริงเธอมีนามว่าแคทลินเป็นคนธรรมดาที่ต้องทำงานหาเลี้ยงชีพและที่สำคัญแคทลินได้ปกปิดงานที่เธอทำเป็นความลับและล็อกประตูอย่างแน่นหนาตัดภาพมาที่อีกมุมหนึ่งของเมืองเกรซมิลเลอร์พี่สาวของแคทลีนเธอกำลังอยู่ในงานเปิดตัวหนังสือชื่อดังเป็นภาคต่อแนวสืบสวนสอบสวนที่เธอสรรสร้างด้วยความคิดเธอคร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้ถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยทีเดียวในวงการนักเขียนเธอมีอีเวนต์อยู่มากมายก่ายกองแต่เมื่อได้รับข้อความจากน้องสาวเธอก็ต้องรีบกลับบ้านเนื่องจากเธอไม่ได้เจอน้องมา5 ปีแล้วและเธอก็รู้ดีว่าแคทลีนน้องสาวเธอนั้นถ้าไม่มีปัญหาอะไรจริงๆคงจะไม่ติดต่อให้เธอช่วยและแล้วเกรซกับแคทลีนก็ได้เจอกันจนได้ทั้งสองมีรูปลักษณ์ภายนอกที่คล้ายกันเปรียบดังฝาแฝดแต่ก็เห็นได้ชัดว่าทั้งสองมีทัศนคติที่แตกต่างกันคนหนึ่งหมกมุ่นเคร่งเครียดกับเรื่องครอบครัวส่วนอีกคนก็เป็นนักเขียนที่โด่งดังและที่แคทลีนต้องการพี่สาวนั่นก็เพราะว่าเธอไม่รู้จะพึ่งใครเธอไม่ได้ต้องการอะไรมากมายต้องการแค่ใครสักคนเคียงข้างเนื่องจากณตอนนี้แคทลีนมีปัญหากับสามีเก่าเรื่องสิทธิการดูแลลูกแคทลีนมาก่อนนั้นเหลวแหล่เคยใช้ยาไม่ทำงานทำการเกาะผัวรวยกินจนณตอนนี้ผัวเก่าปฏิเสธเธอเธอเลยต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้คู่ควรสำหรับคนเป็นแม่ตอนนี้เธอเลิกยาได้แล้วมีงานเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นครูสอนมัธยมแต่ถึงแม้จะดีมากแค่ไหนคนตัดสินก็คงเป็นศาลว่าเควินลูกชายของเธอคู่ควรแก่การอยู่กับพ่อหรืออยู่กับแม่ซึ่งแน่นอนแคทลีนต้องการสิทธิ์ในการเลี้ยงดูถึงแม้เธอจะรู้ว่าโอกาสมันช่างน้อยนิดเนื่องจากสามีเก่าของเธอนั้นเป็นคนมีอำนาจมีเส้นสายเต็มไปหมดคนรวยก็แบบนี้แหละและอีกสิ่งหนึ่งที่แคทลีนต้องการให้พี่สาวทำเธอต้องการจะขายบ้านหลังนี้ซึ่งมันเป็นมรดกของครอบครัวต้องมีลายเซ็นของทั้งสองยินยอมในการขายเพื่อแคทลีนจะเอาเงินไปตั้งต้นกับอนาคตต่อไปซึ่งพี่สาวก็ตอบว่าโอเค เธอไม่เคยต้องการบ้านหลังนี้และพี่ก็เลือกที่จะเดินออกจากบ้านหลังนี้ไปนานแล้วไม่เคยคิดจะต้องการมันถ้าน้องต้องการแค่ลายเซ็นพี่ก็ยอมให้ได้ระหว่างที่พูดคุยอยู่กันแคทลีนได้ปรึกษาเกสเรื่องที่จะทำให้โจนาธานสามีเก่าของเธอนั้นด่างพร้อยเนื่องจากแคทลีนมีหลักฐานว่าโจนาธานสามีเก่านั้นฟอกเงินและยักยอกเงินแผ่นดินหรืออมของหลวงนั่นเองหลักฐานเหล่านี้อาจจะทำให้เธอได้แต้มต่อในการรับสิทธิ์เลี้ยงลูกมาครอบครองบทสนทนาช่างเคร่งเครียดระหว่างสองพี่น้องถึงแม้จะไม่ได้เจอกันมานานแต่แค่มองหน้ากันก็พอเข้าใจค่ำคืนนั้นก่อนหลับไหลแคทลีนมีน้ำตาไหลออกมาจากตาซึ่งเกรซที่ได้มาเห็นเขาก็มาปลอบโยนขยับไปสิคืนนี้พี่ขอนอนด้วยถึงแม้จะโตมากเท่าไหร่แต่ใครๆก็ต้องการความอบอุ่นความรักที่ได้มาจากคนในครอบครัวไม่ว่ายังไงสำหรับเกรซแคทลีนก็ยังเป็นน้องสาวตัวน้อยของเธอเสมอค่ำคืนนั้นผ่านพ้นไปโดยที่สองพี่น้องพยายามสร้างรอยยิ้มบนใบหน้าให้กันและกันโดยที่หารู้ไหมณมุมหนึ่งของเมืองใครบางคนกำลังแฮกเว็บไซต์ Fantasy Inc. หรือเว็บที่แคทลีนทำงานอยู่จนทำให้รู้ว่าแคทลีนบ้านอยู่ที่ไหนและแล้วในเช้าวันต่อมาแคทลีนก็ไปทำงานณที่โรงเรียนโดยไม่ทันบอกกล่าวพี่สาวซึ่งเกรซก็ตื่นในเวลาต่อมาเมื่อตั้งสติจิตสตาร์เกรซก็เอาแล็ปท็อปขึ้นมาทำงานเธอยังมีภาคต่อที่ต้องเขียนแต่ทันใดนั้นเองกลับมีเสียงดังๆมาจากข้างบ้านใครมาเลื่อยไม้ป่านี้ดังรอบแรกไม่เป็นไรดังรอบต่อไปเหมือนเริ่มน่ารำคาญเลยออกไปทักทายผ่านหน้าต่างพ่อหนุ่มเสียงดังจังเลยนะพ่อหนุ่มด้านล่างก็บอกขอโทษเหลือแผ่นเดียวแล้วอีกแป๊บหนึ่งนะเกรซเห็นพ่อหนุ่มคนนั้นหน้าตาดีพอสมควรแถมยังพูดจาสุภาพลงไปทักทายหน่อยละกันพร้อมเอากาแฟไปเสิร์ฟซึ่งชายผู้นั้นก็บอกว่าไม่เป็นไรผมไม่กินคาเฟอีนทั้งสองได้แนะนำตัวกันฉันเกรซมิลเลอร์เป็นพี่สาวของแคทลีนค่ะส่วนพ่อหนุ่มนามว่าเอ็ดเจอร์นิงทันทีที่เอ็ดได้ฟังชื่อเกรซก็บอกให้รอแป๊บหนึ่งผมกลับเข้าบ้านก่อนเอ็ดมีหนังสือของเกรซอยู่ในครอบครองเธอก็เป็นแฟนคลับตัวยงส่วนเกรซเองก็ค้นชื่อเอ็ดใน Google จนได้รู้ว่าเอ็ดเป็นตำรวจหน่วยงานสืบสวนสอบสวนพนักงานสอบสวนที่มีผลงานยอดเยี่ยมไขคดีมา108เปรียบดังคู่สร้างคู่สมที่มีความสามารถคล้ายคลึงกันดูเหมือนว่าครั้งนี้เกรซจะคิดจริงจังถ้าเอ็ดพร้อมบุกเมื่อถูกปากถูกคอก็นัดแนะว่าคืนนี้มาดินเนอร์กันหน่อยไหมเกรซไม่รีรอรีบติดต่อไปหาน้องสาวขอยืมเสื้อหน่อยจะใช้ออกงานในค่ำคืนนี้แคทเลียนที่อยู่ที่โรงเรียนก็คุยกับเกรซโดยที่ไม่ทันระวังว่าใครบางคนกำลังแอบจ้องมองมาที่เธอและเมื่อเธอกลับมาที่บ้านแคทลีนก็วิดีโอคอลไปหาเควินบอกว่าปราเกสมาที่บ้านนะแต่คุยกับลูกไม่ทันไร โจนาธานสามีเก่าก็ได้มาตามลูกกลับเข้าบ้านนั่นทำให้แคทไม่พอใจเธอฉุนเฉียวเป็นอย่างมากแต่แล้วไม่ทันจะระบายอารมณ์หัวหน้าของเธอก็ได้ติดต่อมาเนื่องจากมีลูกค้ากำลังรอเข้าชมเดซิเร่อยู่ซึ่งนั่นทำให้แคทต้องรีบกลับไปที่ห้องลับที่เธอไม่อยากให้ใครรู้รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าสวมบทบาทเดซิเร่เป็นนายหญิงในบทละครสยิวให้ผู้ชมดูในส่วนของเกรซก็ดูเหมือนจะไปด้วยดีกับพ่อหนุ่มรูปหล่ออย่างเอ็ดเจนนิงทั้งสองพูดคุยกันเรื่องรูปคดีเรื่องสืบสวนสอบสวนดื่มกินกันที่ร้านและมาต่อที่บ้านของเอ็ดซึ่งเอ็ดกำลังปรับปรุงบ้านใหม่มีการพูดจากันเล็กน้อยหยอกล้อกันตามประสาก่อนจากลาก็มีการจุมพิตเพื่อแลกประสบการณ์ที่ดื่มด่ำโดยที่ไม่มีใครรู้ว่ากำลังมีภัยร้ายคลืบคลานบุกเข้ามาในบ้านของแคทลีนเมื่อเกรซไปถึงที่บ้านก็ต้องเจอกับข่าวร้ายน้องสาวครอบครัวคนเดียวที่เธอเหลืออยู่นอนแน่นิ่งกลายเป็นศพเอ็ดเจนนิงที่ได้ยินเสียงกรีดร้องนั้นก็รีบมาดูว่าเกรซเป็นอะไรเมื่อเขาเห็นเขาก็รีบแจ้งตำรวจทันใดการตายของแคทลีนทำให้ความลับของเธอเปิดเผยว่าเธอนั้นเป็นนางเอกสยิวนักแสดงในโลกดิจิทัลแต่โดยทั่วไปแล้วงานนี้ไม่ใช่บทบาทรับผิดชอบของเอ็ดเจอร์นิงเขาเป็นตำรวจยอดนักสืบก็จริงแต่คดีนี้ดูเหมือนจะตกเป็นของคนอื่นเอ็ดเจอร์นิงอยากทำคะแนนกับเกรซเลยขอรับคดีนี้มาดูแลเลยต้องขอร้องคู่หูอย่างเบนที่พักร้อนว่าช่วยมาสะสางงี้หน่อยซึ่งเอ็ดก็ขอร้องคู่หูว่าฉันทำงานนี้คนเดียวไม่ไหวและแล้วเบนก็ต้องคล้อยตามเบนเป็นตำรวจที่มีความสามารถด้านจิตวิทยาสิ่งแรกเธอเข้าไปสัมภาษณ์เกรซเพื่อสอบหาข้อมูลปลอบโยนด้วยวาจาที่นุ่มนวลและเบนก็ถามถึงเว็บไซต์แฟนตาซีอิงเกรซพอรู้อะไรบ้างไหมซึ่งเกรซก็ตอบว่าไม่รู้เลยเธอไม่ได้กลับบ้านมานานเธอรู้แค่ว่าน้องสาวเป็นครูไม่เคยรู้ว่าน้องเป็นนักแสดงในเว็บของผู้ใหญ่ระหว่างสัมภาษณ์เกรซก็มีทีท่าไม่ดีเธอร่ำไห้ทุกครั้งในทุกคราที่นึกถึงน้องสาวจนตำรวจต้องแนะนำว่าคืนนี้ต้องมีใครอยู่ข้างเธอให้ตำรวจสาวเราไปเฝ้าไหมหรือให้เราเปิดโรงแรมให้คุณไม่ควรกลับไปอยู่ที่บ้านซึ่งเกรซก็ขอว่าไปนอนบ้านคุณได้ไหมเอ็ดซึ่งเอ็ดก็ไม่กล้าจะปฏิเสธผู้หญิงขอมาทั้งทีแต่ทว่าบ้านของเอ็ดก็ใช่ว่าจะสะดวกสบายเนื่องจากตอนนี้กำลัง renovate บ้านห้องนอนเลยไม่พร้อมใช้งานงั้นมานอนกันที่โซฟาละกันโดยแยกกันนอนคนละอันณตอนนี้เอ็ดยอมเป็นทุกอย่างสำหรับเกรซในเช้าวันต่อมาเอ็ดก็เอาชามาให้ในขณะที่เกรซลืมตาแววตาของเกรซครั้งนี้ดูแน่วแน่ดูเหมือนเธอจะลืมความเศร้าโศกและคิดว่าจะเริ่มเสาะหาเบาะแสเพื่อช่วยเหลือคดีของน้องซึ่งแน่นอนเอ็ดเจนนิงจะไม่ยอมคุณไม่ควรจะมาเสี่ยงฆาตกรเป็นใครเขายังไม่รู้แต่สำหรับเกรซแล้วไม่ว่ายังไงเธอต้องหาตัวคนร้ายให้ได้ถึงแม้เอ็ดจะไม่ยอมให้ช่วยก็ตามขั้นแรกเธอกลับไปในบ้านอ้างว่าจะไปเก็บของเธอรู้การทำงานของตำรวจดีว่ามันจะเป็นยังไงตอนนี้นิติเวชกำลังหาหลักฐานอยู่แต่ก่อนที่หลักฐานพวกนั้นจะเลือนหายไป เธอต้องหาข้ออ้างเพื่อกลับมาบ้านเลยบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าขอมาหยิบแล็ปท็อปและเมื่อได้เข้าบ้านเธอก็สอดส่องรอบด้านแล้วพอจะสันนิษฐานได้ว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรบ้างคนร้ายทิ้งไว้แค่รอยเท้าไม่มีลายนิ้วมือเขาสวมใส่ถุงมือรองเท้าเบอร์ 11ทุบเข้ามาจากประตูหลังบุกขึ้นมาชั้นบนและเข้ามาทำร้ายร่างกายแอลลีนนั่นก็เพราะว่าสภาพศพมีร่องรอยการต่อสู้เธอสามารถเล่าเรื่องอย่างเป็นฉากๆจากสัญชาตญาณนักเขียนของเธอซึ่งมันก็สอดคล้องกับหลักฐานที่ตำรวจค้นพบเกรซอยากร่วมแชร์ข้อมูลกับตำรวจแต่เอ็ดไม่ยอมให้คดีนี้ผมขอรับผิดชอบเองเมื่อคิดเห็นกันไม่ลงรอยเลยแยกย้ายกันทำหน้าที่ของตนเอ็ดและเบนมาที่บริษัทแฟนตาซีอิงเพื่อมาสอบถามข้อมูลว่าใครบ้างที่รู้รายละเอียดของนักแสดงซึ่งทางบริษัทก็มีนโยบายการเก็บความลับของนักแสดงอย่างมิดชิดไม่มีใครล่วงรู้นอกจากคนในระบบเองตัดภาพมาที่เกรซเธอได้มาที่โรงเรียนเพื่อมาเอาข้าวของของน้องสาวซึ่งบรรยากาศในห้องเรียนต่างมีคนไว้อาลัยกับการจากไปของแอดลีนในฐานะครูแล้วเธอเป็นครูที่ดีลูกศิษย์ลูกหาก็รักเพื่อนร่วมงานก็ต่างเอ็นดูนักเรียนได้มาแสดงความเสียใจกับเกรซในฐานะพี่สาวของครูหนึ่งในนั้นก็มีแรนเด็กน้อยที่ช่างเกเรแต่ก็มีครูอย่างเอลลินที่ช่วยดัดนิสัยและเจอเราที่มีท่าทีเสียใจมากที่สุดกับการจากไปของแคทและแล้วเพื่อนร่วมงานก็ได้ขนของมาให้ซึ่งในนั้นก็มีแฟ้มเอกสารหลักฐานการฟอกเงินอมของหลวงของโจนาธานอดีตสามีของแคทลีนและระหว่างที่เกรซกำลังเดินทางกลับไม่ทันจะออกมาจากโรงเรียนนักเรียนคนหนึ่งของแคทก็ได้มาทักทายว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหมเกรซก็บอกว่าไม่เป็นไรถือของเองได้เจอเราได้ถามไถ่เรื่องคดีว่าเจอตัวคนร้ายหรือยังซึ่งเกรซก็ตอบว่ายังเจอเราเลยบอกว่าทำไมคุณไม่ลองไปคุยกับบิลลี่ 2-3 วันก่อนผมได้ยินว่าบิลลี่ผู้เป็นภารโรงมีปากเสียงกับครูแคทลีนเกรซก็ไม่เข้าใจว่าเจอเราจะมาบอกเธอทำไมเจอเราก็บอกว่าเผื่อมันจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีผมต้องไปก่อนนะคนขับรถมารับแล้วซึ่งเกรซก็รีบตามหาตัวบิลลี่คนที่มีปัญหากับน้องสาวเธอก่อนหน้านี้และแล้วก็ได้เจอกับนายภารโรงคนนั้นเธอเลยไม่รีรอที่จะถามไถ่ว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องสาวฉันถึงโกรธคุณบิลลี่ก็ตอบตามตรงแบบไม่อ้อมค้อมว่าเขารู้ว่าแคทลีนทำงานในเว็บผู้ใหญ่เป็นเดซิเร่แล้วบิลลี่นายรู้เรื่องนี้ได้ยังไงบิลลี่ก็บอกว่าญาติของผมมีชื่อวาริชชี่เขาเป็นแอดมินดูแลเว็บไซต์อยู่วันหนึ่งเขามาเปิดให้ผมดูและผมก็จำได้ว่าเดซิเร่คือครูแคทลีนซึ่งบิลลี่ไม่ได้คิดปองร้ายหรือคิดจะประจานแต่อยากให้แคทลีนระวังตัวก็เท่านั้นเองซึ่งเกรซก็พอเข้าใจ หลังจากที่เธอทราบข้อมูล ก็เอาเรื่องนี้ไปบอกเอ็ดและเบนว่ามีชายคนหนึ่งชื่อว่าริชชี่เป็นแอดมินของเว็บไซต์แฟนตาซีอิงเมื่อรู้ก็ไม่รีรอรีบบุกไปที่บ้านของริชชี่ซึ่งริชชี่ก็เป็นแอดมินจริงๆเขามีสิทธิ์ในการดูข้อมูลของนักแสดงทุกคนรวมถึงครูแคทลีนด้วยแต่เขาไม่เคยเปิดเผยต่อสาธารณะบอกให้กับบิลลี่คนเดียวซึ่งบิลลี่ก็เป็นญาติของเขาริชชี่ได้ขอสาบานว่าไม่เคยเปิดเผยเรื่องนี้กับใครนอกจากบิลลี่คนเดียวเท่านั้นซึ่งเอ็ดและเบนก็ได้เก็บข้อมูลเอาไว้และเมื่อเอ็ดกลับบ้านมาก็ไม่มีปัญหากับเกรซเกรซดูเหมือนจะสอบสวนเรื่องนี้มากเกินไปแล้วยิ่งคุณถลำลึกคุณก็ยิ่งอันตรายแต่เกรซก็ไม่สนยังไงน้องฉันก็คือน้องฉันคุณจะห้ามยังไงฉันก็จะสืบเรื่องนี้อยู่ดีถ้าคุณไม่ช่วยฉันก็จะสืบตามแนวทางของฉันเองตามสัญชาตญาณของนักเขียนที่รอบรู้เรื่องการฆาตกรรมเกรซดูเหมือนจะเข้มแข็งและยืนหยัดตั้งมั่นว่าจะสู้และเมื่อเอ็ดไม่ช่วยเธอก็พร้อมจะเดินหนีแต่เอ็ดพูดแค่คำเดียวก็ทำให้เกรซอ่อนระทวยนั่นคือคำว่ากลับมาเถอะซึ่งเกรซก็หันกลับมาและจุมพิตกับเอ็ดอย่างดื่มด่ำเอ็ดมีใจให้กับเกรซก็จริงแต่งานก็คืองานเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัวจะเอามาปะปนกันไม่ได้ตัดภาพมาที่บ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านของนักแสดงผู้หนึ่งในเว็บไซต์แฟนตาซีอิงเธอคือผู้สานต่อบทบาทของเดซิเร่และไม่นานเธอก็ถูกฆ่าตายโดยบุคคลปริศนาซึ่งรูปแบบการฆ่าและการจัดวางศพนั้นคล้ายคลึงกับศพของแคทลีนเป็นอย่างมากและสิ่งที่ไม่น่าเชื่อคนที่แจ้งความว่ามีการฆ่ากันเกิดขึ้นคือผู้ชมในเว็บไซต์แฟนตาซีอิงและแน่นอนเขาไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเขาไม่อยากเสียภาพลักษณ์ถ้าใครรู้ว่าเขาดูเว็บผู้ใหญ่แล้วก็ทั้งเมียและลูกของเขาจะมองเขายังไงซึ่งเอ็ดกับเบนก็พร้อมเข้าใจตัดภาพมาในเช้าวันต่อมาเกรซได้มาดักรอโจนาธานที่มาส่งลูกหน้าโรงเรียนเพื่อคุยกับโจอดีตสามีของน้องสาวโจแทบไม่เสียใจเลยที่แคทลีนตายไปและโจก็ไม่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนื่องจากวันเกิดเหตุเขามีพยานที่อยู่เป็นร้อยเนื่องจากอยู่ในงานปาร์ตี้และโจก็ไม่หวั่นเกรงว่าแคทลีนจะเอาสิทธิ์ในการเลี้ยงลูกไปเนื่องจากแคทลีนแทบไม่มีอะไรเลยที่จะมาสู้เขาได้ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือฐานะถึงแม้จะมีหลักฐานการฟอกเงินก็ทำอะไรไม่ได้เนื่องจากโจมีอัยการอยู่ในมือโจนาธานพูดจาไร้มารยาทไม่มีความสำนึกผิดไม่อาลัยอาวรณ์และคิดถึงอดีตภรรยาเลยแม้แต่น้อยทำให้เกรซเผลอลั่นมือต่อยหน้าโจไปหนึ่งทีและย้ำเตือนกับโจว่าอย่ามางานศพน้องฉันเด็ดขาดแต่ทว่าพอถึงเวลาจริงงานศพก็มีโจมาร่วมไว้อาลัยไม่รู้ว่าโจมาเพื่อรักษาหน้าตาทางสังคมหรือมาเพื่อไว้อาลัยจริงๆแต่ทุกคนในงานไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเพื่อนร่วมงานตำรวจทุกคนก็มาร่วมแสดงความเสียใจโดยเฉพาะนักเรียนคนหนึ่งที่มีนามว่าแรนและเจอเรา ลูกเทศมนตรี นักเรียนที่ยอมจ่ายตังค์สั่งดอกไม้ประดับโลงศพที่หรูหราเมื่อพิธีศพได้จบลงก็ได้เวลาที่เกรซจะกลับเข้ามาอยู่ในบ้านตำรวจเก็บหลักฐานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเธอกลับถึงบ้านไม่ทันไรก็ต้องผงะเนื่องจากได้เจอโปสการ์ดเดซิเร่คุณอยู่ในที่ที่เหมาะสมแล้วใครกันที่ไปส่งสิ่งนี้มาเกรซไม่รีรอรีบเอาการ์ดนี้ไปให้กับเอ็ดในสำนักงานและเกรซเองก็ได้คุยกับผู้กองที่ดูแลคดีนี้อยู่ว่าตนอยากมีส่วนร่วมกับคดีนี้เกรซได้แสดงความสามารถด้านการวิเคราะห์และการสืบสวนสอบสวนจนผู้กองสาวยอมอนุมัติให้เธอเข้ามาอยู่ในรูปคดีซึ่งเอ็ดก็ต้องทำตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาและยอมแบ่งปันข้อมูลทุกอย่างให้กับเกรซระหว่างที่เกรซดูหลักฐานทุกอย่างอยู่นั้นเบนก็ได้กลับมาเนื่องจากรู้ต้นตอของโปสการ์ดนี้แล้วมีบริษัทจัดส่งมาที่หน้าบ้านซึ่งค่าใช้จ่ายในการจัดส่งมันถูกหักจากบัตรเครดิตของนายทอมริดเดิลแต่ทว่าทอมกลับไม่รู้ประสีภาษาอะไรเลยหรือบางทีจะมีคนขโมยบัตรเครดิตของเขาไปใช้ซึ่งก็น่าจะเป็นลูกชายของเขานั่นก็คือเรสลูกศิษย์คนหนึ่งของแคทลีนแต่เรสก็กล่าวปฏิเสธแถมยังไม่มีหลักฐานใดๆที่จะเอาผิดทำให้พวกเขาได้แต่ต้องสงสัยว่าบางทีพ่อลูกคู่นี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับดอกไม้ที่ถูกส่งมาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งซึ่งคนร้ายก็ยังลอยนวลและมันก็ได้ออกอาละวาดอีกครั้งในค่ำคืนนี้มันบุกไปในบ้านของนักแสดงแฟนตาซีอิงนั่นก็เพื่อลอบฆ่าอย่างเงียบเชียบแต่ทว่ามันพลาดนักแสดงได้คว้ามีดทิ่มแทงเข้าไปที่มือของมันและมันก็ต้องวิ่งหนีไปเพื่อเอาชีวิตรอดและไม่นานตำรวจก็ทราบข่าวเรื่องนี้เอ็ดเบนและเกรซก็ไปณที่เกิดเหตุไปสอบสวนเบธานีผู้หญิงที่ถูกลอบทำร้ายสอบถามว่าคนร้ายมีรูปพรรณสันฐานยังไงเธอก็บอกว่าเป็นวัยรุ่นผิวหนังไม่เหมือนคนแก่แต่มีพละกำลังมหาศาลสวมนาฬิกาเรือนทองหรูหราดูมีราคาและเบธานีก็ได้แทงมันที่มือขวาอาจจะมีรอยบาดอยู่บ้างซึ่งข้อมูลเหล่านั้นมันก็สำคัญมากสำหรับตำรวจจากคำบอกเล่าทุกอย่างมันคล้ายกับแรนซ์ตำรวจเลยออกหมายศาลบุกไปที่บ้านของแรนซ์เพื่อค้นห้องของเขาและแล้วก็ได้เจอนาฬิกาเรือนทองซึ่งมันเป็นนาฬิกาประจำชมรมของนักกีฬามวยปล้ำโรงเรียนนาฬิกานี้ยังเป็นหลักฐานไม่ชี้ชัดแต่ทว่าที่มือขวาของแรนซ์กลับมีรอยบาดอยู่ถึงแม้แรนซ์จะบอกว่าโดนต้นไม้เกี่ยวแต่เมื่อทุกอย่างมันชี้ชัดอย่างนี้แรนซ์จะต้องถูกจับกุมตัวไปก่อนในฐานะผู้ต้องหาถ้ามีหลักฐานแน่ชัดเมื่อไหร่จุดจบของเขาก็คงจะเป็นคุกถึงแม้พ่อของเขาจะมียศถาบรรดาศักดิ์แต่คนทำผิดก็ต้องยอมรับผิดตามกฎหมายเงินทองช่วยอะไรไม่ได้หรือเปล่านะในขณะที่เอ็ดกับนายตำรวจมากมายกำลังทำหน้าที่เกรซกลับรู้สึกชงนใจบางอย่างเลยไปหาบิลลี่ภารโรงของโรงเรียนถามเรื่องริชชี่ญาติของเขาว่านอกจากบิลลี่และริชชี่จะมีใครอีกไหมที่รู้ว่าครูแคทลีนเป็นนักแสดงหน้ากล้องเว็บแคมซึ่งบิลลี่ก็บอกอาจจะมีเด็กคนหนึ่งนั่นก็คือเรนส์เพราะว่าเรนส์เป็นแฟนกับริชชี่สิ่งนี้ก็เป็นความลับที่ริชชี่ไม่ได้บอกใคร แถมเรนส์ก็ปกปิดเรื่องนี้กับพ่อแม่เหมือนกัน ตัดภาพมาที่สำนักงานตำรวจ ตอนนี้เบนและเอ็ดกำลังโต้เถียงกัน ทั้งสองมีความเห็นที่ไม่ลงรอย เอ็ดคิดว่าเรนส์เป็นคนร้ายจากหลักฐานทุกอย่างที่เจอในบ้าน แต่เบนก็คิดว่าไม่น่าใช่ เนื่องจากผลเลือดที่ติดอยู่บนมีด มันไม่ใช่เลือดของเรนส์ในขณะที่ทั้งสองโต้เถียงกันอย่างเมามัน เกรซก็ได้โผล่มา บอกว่าเรนส์ไม่ใช่คนร้าย เรนส์เป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่มีความรัก และไม่อยากบอกพ่อ สาเหตุที่เขาไม่อยู่บ้านในเวลาที่เกิดเหตุ อาจจะไปร่วมรับกับแฟนหนุ่มก็เป็นได้ และบาดแผลที่แขนก็น่าจะโดนกิ่งไม้บาดตอนที่แอบหนีออกจากบ้านไปหาแฟนหนุ่ม ซึ่งดูเหมือนคำสันนิษฐานของเกรซจะเป็นจริงทุกประการ นั่นทำให้เรนส์ถูกปล่อยตัว เนื่องจากไม่มีหลักฐานจะมัดตัวทำให้เขารอดพ้นไป หลังจากที่ไม่ได้อะไรกับการสืบคดี เกรซก็เริ่มปิ๊งไอเดียบางอย่าง เธอได้บุกเข้าไปในห้องทำงานของน้องสาว เรียนรู้ท่วงท่าและวาจาการเป็นเดซิเร่ดูเหมือนเธอจะปิ๊งไอเดียบางอย่าง แต่ก่อนเธอจะลงมือทำเธอได้รีบไปหาเอ็ดชายหนุ่มตำรวจที่เธอกำลังสืบสานสายสัมพันธ์ แสดงความรักอย่างเร่าร้อน นั่นก็เพื่อสละเนื้อสละตัวเสกสูบก่อนที่ยังมีโอกาส นั่นก็เพราะว่าสิ่งที่เธอจะทำในวันพรุ่งนี้มันช่างอันตราย ซึ่งแน่นอนเอ็ดต้องไม่ยินยอม แต่คืนนี้เขามีความสุขไว้ก่อน และแล้วเมื่อถึงเวลาในวันต่อมา ทางตำรวจก็ได้มีนัดประชุมกัน ซึ่งเกรซก็ได้เข้าร่วมประชุมด้วย ตอนนี้คดียังไม่คืบหน้า ยังจับมือใครดมไม่ได้ เกรซเลยชี้แนวทางที่จะล่อคนร้ายออกมา นั่นก็คือเธอจะยอมเป็นเดซิเร่ให้เอง ถ้าเธอไลฟ์สดในห้องของเดซิเร่ account เดิม รูปร่างหน้าตาเหมือนเดิม ชุดการแต่งกายก็คล้ายเดิม คนร้ายมันต้องยอมออกมาแน่ ถ้ามันคลั่งไคล้กับเดซิเร่มากนักแล้วก็ และแน่นอนต้องมีคนคัดค้าน นั่นก็คือเอสแต่ทว่าไอเดียของเธอนั้นช่างเฉียบแหลม ผู้กองก็เห็นดีเห็นงามด้วย สุดท้ายความคิดนี้ก็ถูกอนุมัติ และแล้วการแสดงก็ได้เริ่มต้นขึ้น เกรซได้แต่งเนื้อแต่งตัว เปิด account เพื่อไลฟ์สดไลฟ์ไม่เว้นในแต่ละชั่วโมง เธอศึกษาท่วงท่า การพูดจาและถ้อยคำจากคลิปของน้องสาว และเลียนแบบอย่างเหมือนเป๊ะ100%ซึ่งการไลฟ์สดของเธอนั้นก็มีตำรวจดักรออยู่รอบบ้านอยู่แล้ว เพื่อเฝ้าระวังว่าคนร้ายจะโผล่มา แต่หนึ่งวันผ่านไปก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า ช่วงเย็นพวกเขาเลยไปที่โรงเรียน เพื่อสอบปากคำนักเรียนเพิ่มเติม ดูซิว่าจะมีใครหน้าตุกติกอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้เจออะไรเลย จนทว่าณห้องชมรมมวยปล้ำเรนส์กับเจอเราได้คุยกัน เจอเราย่ำยีศักดิ์ศรีของเรนส์บอกว่านายมันกระจอก ฉันเอาชนะนายได้ ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมหรือบนเวที เรนส์เลยงัดท่าไม้ตายออกมาพูดกับเจอเราเพื่อทิ่มแทงจิตใจเขาไปบ้าง ประโยคที่ว่าแคทลีนหรอ หรือให้ฉันเรียกว่าเดซิเร่แคทลีนคือเดซิเร่ทันทีที่เรนส์พูดประโยคนั้น เจอเราก็บ้าคลั่งอาละวาดทุบตีเรนส์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเรนส์ต้องเข้าโรงพยาบาล โชคดีที่ยังได้สติเลยสามารถบอกเล่าเรื่องทุกอย่างให้กับเอ็ดและเบนได้ฟัง นั่นทำให้นายตำรวจรู้ว่านอกจากริชชี่ บิลลี่ เรนจ์ก็ยังมีเจอเราที่รู้ว่าแคทลีนคือเดซิเร่ ตัดภาพมาที่เจอเราเขาเป็นเด็กน้อยที่ร่ำรวยอยู่กับแม่ที่เป็นเทศมนตรีแต่เขาไม่เคยได้รับความรักจากแม่เลยเนื่องจากแม่ของเขาเข้มงวดมีกฎ108แต่แม่ไม่เคยทำตามกฎเหมือนกับว่ากฎในบ้านหลังนี้มีไว้เพื่อเขาคนเดียวเท่านั้นตัดภาพมาที่เกรซผู้กองสาวได้มาบอกเธอว่าเปลี่ยนชุดได้แล้วตอนนี้เราสามารถจับตัวคนร้ายได้ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเจอเราเพราะเจอเราเป็นอีกคนหนึ่งที่รู้ความจริงและเจอเราก็ทำความรุนแรงกับเรนส์ถึงแม้เราจะจับเจอเราในฐานะฆาตกรไม่ได้ตราบใดที่ยังไม่ได้สอบสวนและเจอหลักฐานแต่ก็สามารถจับได้ในข้อหาพยายามฆ่าเนื่องจากเรนได้แจ้งความซึ่งเกรซก็โล่งใจสุดท้ายก็เจอคนร้ายจนได้เธอได้สับเปลี่ยนชุดอยู่ในบ้านอย่างผาสุกปล่อยให้ตำรวจทำงานของตนไปซึ่งไม่นานตำรวจก็ได้ถอนกำลังจากบ้านเธอและจับทัพบุกไปที่บ้านของเทศมนตรีนั่นเพื่อจับตัวเจอเราและเมื่อบุกไปที่ห้องของเจอเราก็ได้รับรู้ว่าเจอเราเป็นแฮกเกอร์มือดีที่รู้ความลับทุกอย่างเกี่ยวกับเว็บไซต์ของ Fantasy Inc. คอมพิวเตอร์เหล่านี้เป็นหลักฐานแน่ชัดว่าเขาอาจจะเป็นคนร้ายที่ไล่ฆ่านักแสดงอย่างเดซิเร่แต่ทว่าเขากลับมาอยู่บ้านนี้สินั่นก็เพราะว่าเจอเราได้บุกมาที่บ้านของเกรซแล้วเกรซณตอนนี้เธอมีไหวพริบในการเปิดกล้องไลฟ์สดและรอให้คนร้ายบุกเข้ามาเมื่อเจอเราได้ปรากฏเขาก็ได้ถอดหมวกซึ่งเกรซก็พอจะเดาได้ว่าเป็นเจอเราแน่ๆเนื่องจากตลอดมาเจอเราไม่เคยได้รับความรักจากแม่แถมแคทลีนอาจจะเติมเต็มความรู้สึกความเป็นแม่ให้กับเจอเราได้และเมื่อเจอเราได้รับรู้ว่าครูที่เขารักเป็นอีตัวในคลิปวิดีโอทำให้เจอเราสติแตกซึ่งเจอเราก็บอกว่าใช่ผมไม่ชอบที่ครูทำงานแบบนั้นผมจะไล่ฆ่าพวกทำงานแบบนี้ทั้งหมดแต่ผมก็ไม่ทันรู้ตัวว่าสิ่งที่ผมทำทำให้ผมไม่ได้ครูกลับคืนมาเจอเราเป็นชายเสียสติขาดความอบอุ่นจากครอบครัวเขามองแคทลีนครูที่รักเปรียบดังแม่มาโดยตลอดและเมื่อรู้ความจริงว่าแม่ทำอาชีพนี้เขาก็ไม่พอใจจนคลั่งและเกิดสติแตกเจอเราได้สารภาพความจริงทุกอย่างโดยไม่ทันรู้ว่ากล้องกำลังไลฟ์สดซึ่งมันก็ทำให้ไม่นานตำรวจก็รีบมาเจอเรารู้ตัวว่าตำรวจมาถึงบ้านหลังนี้ก็พยายามจัดการกับเกรซเกรซก็ดิ้นรนเต็มที่เพื่อหาทางออกและแล้วในขณะที่คับขันวีรบุรุษอย่างเอ็ดเจนนิงก็ได้โผล่มาและทำการวิสามัญเจอเราคนร้ายฆาตกรต่อเนื่องได้อย่างสำเร็จก่อนที่หนังเรื่องนี้จะจบลงอย่าง happy ending เกรซมิลเลอร์และเอ็ดเจนนิงก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 3.9 เต็ม 10 คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย